بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสันติความเมตตาความจำเริญจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้โปรดประสบแด่บรรดานักเรียนทุกๆคนนะครับที่ เข้ามา ร่วมกันเรียนแล้วก็รับฟัง ในส่วนของวิชาเตาฮีด ซึ่งแน่นอนว่าวิชาเตาฮีดที่เรากำลังถืออยู่ในขณะนี้ที่นักเรียนทุกคนกำลังจะเริ่มเรียนกันอยู่ในขณะนี้เนี่ย เราจะใช้เรียนออนไลน์ไปพร้อมกัน2ระดับชั้นด้วยกัน นะครับระดับชั้นที่1ก็ เป็นระดับชั้นของม.2 นะครับนักเรียนชั้นม.2 นะแล้วก็ระดับชั้นที่2ก็เป็นนักเรียนภาคศาสนาภาษาอาหรับก็คือชั้นปี1มุตวัสซิตนะครับปี1มุตวัสซิต เนื่องด้วยว่าเนื้อหาในวิชาของนักเรียนที่เราเรียนกันอยู่ในม.2 เนี่ย มันเป็นเนื้อหาเดียวกันกับที่ใช้สอนในระดับชั้นปี1มุตวัสซิตก็คือภาคศาสนาภาษาอาหรับ ถามว่าทำไมเราถึงเอาหนังสือของม.2 มาสอนในปี1มุตวัสซิตเพราะว่านักเรียนที่อยู่ในระดับชั้นปี1มุตวัสซิตเนี่ย1ถ้าเกิดจบม.3 จากโรงเรียนศาสนาวิทยาไปแล้วถือว่าจะได้เป็นการทบทวนความรู้ต่างๆไปด้วยในตัวและเนื้อหาสาระ มันจะมีเพิ่มมากขึ้นคำอธิบายต่างๆที่ครูจะอธิบายมันจะมีมากขึ้นกว่าเดิมละเอียดกว่าเดิมชัดเจนกว่าเดิมมากกว่าสมัยตอนที่เราเรียนกันตอนม.2 และในขณะเดียวกัน นักเรียนที่จบม.3 จากโรงเรียนอื่นเมื่อเข้ามาเรียนในโรงเรียนศาสนาวิทยาหลายคนจะไม่มีพื้นฐานในส่วนตรงนี้ เราก็จะสามารถที่จะเรียนพื้นฐานไปได้พร้อมๆกันปรับพื้นฐานไปด้วยพร้อมๆกันในเวลาเดียวกัน ส่วนนักเรียนชั้นม.2 ที่จะต้องเรียนอยู่แล้วนะครับแน่นอนว่าการเรียนของเรานั้นเราได้ผ่านระดับชั้นม.1 มาแล้วเรามีทักษะอยู่พอสมควรในการเรียน ในการสอนในระดับชั้นของม.1 แน่นอนว่าเราก็จะสามารถที่จะ เรียนได้ไม่ยากนะครับเพราะว่ารูปแบบการเรียนก็น่าจะเหมือนกันคล้ายๆกันนะครับแต่ว่าเราก็จะได้ความเข้มข้นความละเอียดไปด้วยในตัวในการเรียนออนไลน์ในวันนี้นะครับ เริ่มต้นด้วยกับหน้าปกนะครับหน้าปกของเราเนี่ย นะนักเรียนหลายๆคนอาจจะงงๆกับหนังสือที่ได้มาว่าเอ๊ะหน้าปกของเรานี่มันคือวิชาไหนกันแน่นะครับนักเรียนปี1มุตวัสซิตนะครับนักเรียนม.2 ให้ดูนะครับอันนี้เป็นโลโก้ของโรงเรียนเรานะครับเรารู้อยู่ละ ว่าโรงเรียนศาสนาวิทยา อันต่อมาก็คือเป็นชื่ออันมะฮัดอัลอิลมีอัดดีนี่ นะครับอันนี้ก็คือเป็นชื่อโรงเรียนของเราภาษาอาหรับมะฮัดแปลว่าโรงเรียนแปลว่าสถาบัน อัลอิลมี นะครับก็คือ นะวิชาความรู้ต่างๆนะ แล้วก็อัดดีนี่ก็คือ ศาสนานั่นเองนะครับดังนั้นมันจึงหมายถึงอะไรโรงเรียนศาสนวิทยาคือแปลตรงตัวอันนี้อินมีก็คือวิทยานะหรืออาจจะหมายถึงวิทยาศาสตร์ก็ได้ไม่ใช่ปัญหานะครับแต่อันนี้หมายถึงวิชาการที่เกี่ยวกับเรื่องของศาสนา ส่วนข้างล่างลงมานะครับวิเคราะห์ตั้งแต่ปกไปเลยนะครับก็คือคำว่า หนองจอกนะครับเห็นไหม ด้านล่าง ครับมันจะมีคำว่าอะไรครับ นุ่งชุกนะหลายๆคนอาจจะไม่ได้สังเกตนะครับหรือบางคนเนี่ย สมัยครูเรียน ศาสนวิทยาตอนปีหนึ่งย้อนกลับไปเมื่อ20กว่าปีที่แล้ว นะก็พบว่า กว่าจะอ่านออกอ่านเป็นว่าหน้าปกคืออะไรทั้งหมดเนี่ยบางทีอาจจะอยู่ปี2ปี3แล้ว นะตอนนั้น นะครับเพราะว่าครูเขาไม่ได้มาอ่านหน้าปกให้ฟังนะครับวันนี้อ่านปกหน้าปกให้ฟังนุ่งชุกก็คือหนองจอกนะครับบางกอกก็คือบางกอกไทยแลนด์ก็คือประเทศไทยนั่นเอง นะครับและ หนังสือเล่มนี้ใช้กับชั้นอัสซานีอันมุตวัสซิตอันนี้หมายถึงชั้นม.2 มันเป็นหนังสือของม.2 นะครับแต่เราไม่ต้องไปสนนะปี1มุตวัสซิตไม่ต้องไปสนนะครับ ให้เรารู้ว่าเรากำลังเรียนเล่มนี้อยู่นั่นเองนะเอาละครับอันนี้ก็ครูก็ลบไปนะในเนื้อหาทีนี้ให้นักเรียนทุกคนนะครับเปิดหนังสือไปหน้าแรกหน้าที่1หน้าที่1ด้านบนนะเห็นไหมครับมันจะมีเลข1อยู่เห็นไหมข้างบน ทีนี้ก็ ตรงนี้เราก็ไม่ต้องไปแปลมันนะครับเป็นคำศอลาวาตนบีสรรเสริญอัลลอฮ์นะ ก็เข้ามาสู่เนื้อหาของการปูพื้นฐานเข้าสู่การเรียนวิชาเตาฮีด นะครับตรงเนื้อหาในวันนี้ที่เราจะเรียนกันนะครับมีทั้งหมด8บรรทัดด้วยกัน1 2 3 4 5 6 7 แล้วก็8มีทั้งหมด8บรรทัดนะครับ ลักษณะของหนังสือเล่มนี้จะเป็นหนังสือของการถามและตอบ ซีนนะครับหมายถึงอะไรครับหมายถึงคำถามนะย่อมาจากคำว่าสุอาลุน นะแปลว่าคำถามส่วนยีมนั้นหมายถึงอะไรหมายถึงคำตอบจะว่าบุญแปลว่าคำตอบเขาเขียนซีลสุอาลุนนะครับสุอาลุน สุอาลุนนะครับ แล้วก็ยีมก็คือ ยะ วาบุน นะแปลว่าคำตอบนะลักษณะก็คือจะเป็นการถามตอบ ให้เกิดความเข้าใจ นะครับนักเรียนปีหนึ่งทุกคนนะครับรวมถึงนักเรียนที่ซ้ำชั้นด้วยนะครับตั้งสติกันให้ดีๆนะครับเดี๋ยวเราจะเริ่มแปลกันแล้วนะครับ มุกอดดิมะตรงนี้นะครับหมายถึงบทนำนักเรียนพยายามฝึกอ่านตามไปด้วยนะครับมุกอดดิมะ แปลว่าบทนำนะสุอาลุนย่อมาจากตัวซีนตรงนี้ส่วนจาวาบุนย่อมาจากตัวยิมตัวนี้นักเรียนจดไปด้วยนะครับ ทีนี้ครูกลัวว่ามันจะเลอะเทอะ นะเพื่อไม่เกิดการสับสนครูก็จะลบไปนักเรียนอยากจะจดตรงไหนนักเรียนก็พอสวิดีโอไว้แล้วก็จดตาม วิธีการจดนะครับนักเรียนสามารถที่จะจดคำแปลต่างๆนะครับเป็นการอธิบายให้ตัวเองเข้าใจได้ในหนังสือเลอะได้ไม่เป็นไร แต่ว่า หลังจากที่เราเรียนเสร็จแล้วเนี่ย นักเรียนทุกคนเอาสมุดขึ้นมานะแล้วจด นะครับตั้งแต่หัวข้อนี้นะครับไล่ไปแล้วก็ตัวบทภาษาอาหรับทั้ง8บรรทัดให้ครบเป็นการฝึกทักษะในเรื่องของการเขียนด้วยโดยเฉพาะปี1มุตวัสซิตที่เข้ามาใหม่จะไม่มีทักษะเรื่องของการเขียนภาษาอาหรับเลยเนี่ย นะที่จบมาจากโรงเรียนอื่นเนี่ย นะอาจจะน้อยนะครับเราก็จะต้องฝึกเขียนนะทั้งหมดเนี่ย8บรรทัดเมื่อนักเรียนเขียน8บรรทัดแล้วนักเรียนก็จะต้องเขียนอธิบายความหมายต่างๆในแต่ละบรรทัดเพื่อที่ว่าตอนสอบนักเรียนจะได้สามารถที่จะ อ่านคำถามคำตอบได้เข้าใจและเอาไปใช้ในการสอบด้วย นะครับทีนี้ครูจะสอนวิธีการในการเขียนคำแปลนะครับ บรรทัดที่1นะครับ บรรทัดที่1มาแปลว่าอะไร นักเรียนบางคนก็อาจจะเขียนแบบนี้ มาแปลว่าอะไร ฮุว่า ฮุว่าคือจริงๆแล้วฮุว่าเนี่ยถ้ารายละเอียดในวิชาอื่นมันก็หมายถึงแปลว่าเขาผู้ชายใช่ไหม แต่เอาเป็นว่าครูไม่ได้มาสอนวิชานะฮูซอรอฟไม่ได้สอนวิชาอยากหลักไวยากรณ์ภาษาอาหรับ นะครับก็แปลให้เข้าใจก็คือว่ามันแปลว่าคือ อะไรคือ นะอิลมูแปลว่าอิลมูแปลว่าความรู้ นะครับอะไรคือความรู้ นะหรืออะไรคือวิชาก็ได้นะครับให้ตัวเองเข้าใจนะครับอะไรคือวิชาหรือความรู้ที่เกี่ยวกับเตาฮีด อะไรเวลาแปลก็คืออะไรคือวิชา เตาฮีด บางคนอาจจะถนัดเขียนคำแปลแบบนี้ อะไรพอครูแปลอะไร คือ วิชา เตาฮีดบางคนอาจจะเขียนแบบนี้ ถ้านักเรียนเขียนแบบนี้ ปัญหาคือ นักเรียนจะไม่รู้ว่าอะไร มันคือคำไหน มันคือมามันคือฮูว่ามันคืออินมูหรือคืออัตเตาฮีด เพราะภาษาอาหรับมันไม่ได้เขียนเหมือนภาษาไทย นะครับอย่างเช่นฉันกินข้าวเนี่ยแต่ภาษาอาหรับเนี่ย กิน ฉันข้าวมันจะเรียงแบบนี้แต่เวลาแปลให้คนไทยเข้าใจก็คือฉันกินข้าว ลักษณะของประโยคมันจะเป็นแบบนั้นฉะนั้นถ้าหลายๆคนที่ไม่มีพื้นฐานในการจดเลยเนี่ย นักเรียนจะไม่สามารถแยกคำศัพท์ออกมาได้ว่ามันคืออะไร แล้วถ้านักเรียนแปลเป็นประโยคแบบนี้เลย นะครับอะไรคือวิชาเตาฮีดนักเรียนเข้าใจได้แต่ปัญหาคือ นักเรียนจะไม่พัฒนาเพราะไม่รู้ว่ามันคือคำว่าอะไร แต่ถ้าเราเขียนแบบนี้ว่า อะไรนะครับทีละคำมาอะไรเพราะครูบอกช้าๆอยู่แล้วอะไร คือ วิชา เตาฮีดเตาฮีดเราไม่ต้องจดเพราะทับศัพท์อยู่แล้ว เวลาเรามาอ่านครั้งต่อไปเราก็อาจจะอ่านได้ว่าอะไรคือวิชาเตาฮีด นะฮะ บรรทัดต่อมา ฮุว่า คือนะครับฮุว่าแปลว่าคือ นะฮะ วิชาอินมูคือวิชาเห็นไหมเราเจอศัพท์คำเดิมนี่อินมูกับอินมูด้วยกันเห็นไหมคำนี้กับคำนี้ เรารู้แล้วว่ามันแปลว่าวิชาฉะนั้นแล้วถ้าเราจำได้เราไม่ต้องไปจดมันแล้วคำนี้ ใช่ไหมครับเราจำได้เราไม่ต้องไปจดมันแล้วนะคือเห็นไหมฮูว่ากับฮูว่าเหมือนกัน เนี่ยฮูว่ากับฮูว่าเหมือนกันเนี่ยเรารู้อยู่แล้วเห็นไหมถ้าเราจดได้มาเป็นคำเนี่ยเราจะรู้เลยว่าเอ้ยคำศัพท์มันซ้ำมันจะพัฒนาขึ้นเห็นไหมครับ นี่ครูลบนะ นักเรียนเข้าใจข้อ1แล้วนะครับ ทำไปด้วย ดูตามไปด้วยจดตามไปด้วยนะครับ คือ นะวิชาเตาฮีดคือวิชาที่ทำให้เราเนี่ย รู้จักทำให้เรารู้จัก อันอุมูรเรื่องราว เรื่องราวต่างๆ นะครับเขียนไม่พอไม่เป็นไรปากกาครูมันใหญ่ นะครับทำให้เรานะอาริฟูแปลว่าให้ทำให้เรารู้จักเรื่องราวต่างๆอันเอียติกอดียะที่เกี่ยวกับอะไร หลักความเชื่อเอียติกอดแปลว่าหลักความเชื่อ ในอันอิสลามียะอันอิสลามียะในอิสลามอันนี้เราแปลได้อยู่แล้วนะครับมันทับศัพท์ วิชาอะไรคือนะครับทวนอะไรคือวิชาเตาฮีด นะครับวิชาเตาฮีดก็คือ วิชาที่ทำให้เรารู้จัก เรื่องราวต่างๆ ที่เกี่ยวกับหลักความเชื่อในอิสลามเห็นไหมฮะทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นความเชื่อเนี่ย ทุกศาสนามีความเชื่อ นะครับอิสลามก็มีความเชื่อ ถ้า เราเชื่อสิ่งอื่นนอกจากอัลลอฮ์เชื่อในแบบที่ไม่ใช่อิสลามเราก็ไม่ใช่มุสลิม ฉะนั้นทุกศาสนามีความเชื่อ เราเป็นคนที่เป็นมุสลิมนับถือศาสนาอิสลามเราก็จะต้องมีหลักความเชื่อที่ถูกต้อง นั่นก็คือเชื่อในแบบศาสนาอิสลาม เนี่ยแหละเขาเรียกว่าเตาฮีด คือการให้เอกภาพต่ออัลลอฮ์เพียงผู้เดียวในทุกๆเรื่อง เราเชื่อเรื่องอะไรบ้างล่ะเชื่อเรื่องมาลาอิกะห์ว่ามีจริงใช่ไหม เชื่อเรื่องเกี่ยวกับคัมภีร์นั้นมีจริง เราเชื่อว่าอัลลอฮ์นั้นเป็นผู้สร้างเกี่ยวกับอัลลอฮ์ เราเชื่อเกี่ยวกับการกำหนดสภาวะใช่ไหมครับ เราเชื่อเกี่ยวกับการ วันสิ้นโลกอันนี้คือหลักความเชื่อของเรา เราเชื่อว่ายินและชัยฏอนนั้นเนี่ยมันมีอยู่จริงเห็นไหมมีความเชื่อต่างๆเยอะมากมายเราเชื่อว่าอัลลอฮ์นั้นเนี่ยสร้างสวรรค์นรกขึ้นมาสวรรค์นรกศาสนาอื่นเขาก็มีแต่ในแบบของเขาแบบของเราเนี่ยมีของเราชัดเจน อันนี้แหละเขาเรียกว่าหลักความเชื่อ เป็นกระบวนการความเชื่อ ซึ่งถ้าหากว่าเราเชื่อนอกสิ่งอื่นนอกจากอัลลอฮ์หรือนอกเหนือจากสิ่งที่อัลลอฮ์ได้บอกเอาไว้เช่นเราไปเชื่อว่าผีนั้นมีอยู่จริงอย่างเงี้ยเป็นต้นเนี่ยอันนี้ก็เท่ากับว่าเรานั้นเนี่ยเชื่อผิดๆไม่ใช่หลักความเชื่อของเราเพราะทุกวันนี้มุสลิมหลายๆคนเอาความเชื่อของศาสนาอื่นเข้ามาเจือปน เดี๋ยวเราจะทำความเข้าใจไปด้วยว่าเอ๊ะไอเจือปนนี่มันเจือปนอย่างไร นะครับยกตัวอย่างเช่น เราอาจจะเห็น คนคนหนึ่ง เขา ชอบ นะเวลามีคนตายเกิดขึ้นนะ มีคนตายเกิดขึ้น คนพุทธ ศาสนาพุทธเนี่ยเขาก็จะมีความเชื่ออยู่ว่า ถ้าเวลาตายปุ๊บเนี่ยให้มีการ เก็บศพเอาไว้ก่อน3วัน แล้วก็มีการสวดศพ3วัน หรือ7วันก็ได้สวดศพ7วันบ้านไหนรวยหน่อยก็40วัน100วันเก็บเอาไว้ ฉีดฟอร์มาลีนเอาไว้ แล้วก็มีพระมาสวดอภิธรรมศพ นะเป็นระยะเวลากี่วันกี่วันแล้วก็ถึงเวลาก็เอามาฝัง แต่เนื่องด้วยว่าเอาไปเผาแต่เนื่องด้วยว่ามุสลิมเราที่อยู่ในประเทศไทย เนาะมุสลิมเราเนี่ยที่อยู่ในประเทศไทยเนี่ย มันอยู่ร่วมกับความเชื่อของคนพุทธเนี่ยมาช้านาน ใช่ไหมครับเมื่ออยู่ร่วมกับความเชื่อของคนพุทธมาช้านานจึงทำให้ความเชื่อต่างๆเหล่านี้นะครับของคนพุทธเนี่ยมันถูกไหลเข้ามามันถูกหลอมเข้ามาในกลุ่มของมุสลิมโดยที่เรานั้นเนี่ยไม่รู้ตัว นะบางครั้งบางทีเนี่ยมุสลิมเราเนี่ยก็อาจจะ เผลอไผลไปทำได้ปู่ย่าตายายทำกันมาแล้วเราก็ทำตามกันมา จะสังเกตเห็นว่าพอของเราตายบ้างเนี่ยบางกลุ่มเนี่ยก็อาจจะมีการ มีลักษณะที่คล้ายๆคลึงกับเขาเช่น ของเราเนี่ย ตาย3วันแล้วเราก็จะเอาไปฝังก็ไม่ได้7วันเอาไปฝังก็ไม่ได้ ใช่ไหมเพราะศาสนากำหนดว่าเฮ้ยต้องฝังภายใน1วัน24ชั่วโมง ใช่ไหมครับ มุสลิมเราก็มีความเชื่อว่าเอ้ยถ้าอย่างนั้นมุสในประเทศไทยนะถ้าอย่างนั้นเราก็ทำบุญสิ ทำบุญก็คือพอตายไปแล้วก็3วันทำบุญ3วันแรกทำบุญ นะพอถัดต่อไปอีก7วันก็ทำบุญ7วันทำบุญ40วันเชิญละแบมากินลักษณะแบบเนี้ยที่ทำกันอยู่เนี่ย มันมีลักษณะของความเชื่อของคนพุทธเข้ามาโดยที่เราเนี่ยหลายๆคนไม่รู้ตัวและหลายคนก็ยังทำอยู่ นะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราจะต้องระมัดระวังให้มากๆนี่ก็คือหลักความเชื่อหนึ่งในส่วนของศาสนาอื่นที่หลั่งไหลเข้ามาฉะนั้นวิชาเตาฮีดจึงเป็นวิชาที่จะทำให้เรานั้นได้รู้จักหลักความเชื่อต่างๆที่เกี่ยวกับศาสนาอิสลามนั่นเอง ต่อมา ข้อต่อมานะครับเราจะเรียนกันประมาณ นะครับใช้เวลาประมาณ15นาที16นาทีเข้าไปแล้วนะครับไม่น่าจะ ทันนะครับเอาอีกอันนึงแล้วกันนะครับมาฮุวะอิลมุลฟิก นะมาฮุวะอิลมุลฟิกอะไรนักเรียนจดเหมือนเดิมนะครับ อะไรนะครับมาเราแปลแล้วนี่เราได้แล้วใช่ไหมอะไร ฮุวะแปลว่าอะไรครับ เห็นไหมมีอันเดิม คืออะไรคืออิลมูเฮ้ยอิลมูอีกแล้วอ่ะมีอีกแล้วเห็นไหมมีเหมือนกันเลย นะครับเราเคยจดไปแล้ว อะไรคือวิชาฟิก อะไรคือวิชาฟิก อันแรกคืออิสลาม อะไรอันแรกคือเตาฮีดอันที่สองคือฟิกใช่ไหม เราก็ตอบว่าอะไรครับฮุวะเขาก็ตอบว่าคือนะครับอิลมูวิชา นะครับนักเรียนจดตามนะครับนะอาริฟูที่ทำให้เรานั้นเนี่ยรู้จัก ทำให้เรารู้จัก นะอัลอะฮกามัชชะรอียะห์ บทบัญญัติต่างๆอะฮกามแปลว่าบทบัญญัติต่างๆบทบัญญัตินะครับ บทบัญญัติกฎหมายต่างๆอัชชะรอียะห์ นะ นิติศาสตร์ต่างๆกฎหมายนั่นแหละนะครับบทบัญญัตินิติศาสตร์ต่างๆในด้านของอัลอามาลียะห์การปฏิบัติการปฏิบัติ การปฏิบัตินะครับ วิชาที่ทำให้เรารู้จักอะไรคือวิชาที่ทำให้เรารู้จัก นะ วิชาที่ทำให้เรารู้จักบทบัญญัติต่างๆนะในด้านของการปฏิบัติมุสลิมเราเนี่ยเมื่อมีความเชื่อแล้วก็จะต้องนำไปสู่การปฏิบัติใช่ไหมครับมันเป็นลำดับขั้นตอนข้อ1จึงเป็นความเชื่อไหมครับข้อ1คือความเชื่อ อันนี้เนาะข้อ1ส่วนข้อ2อันนี้ก็คือการปฏิบัติ ปฏิบัติ อามาลียะห์ในที่นี้ฟิกก็คือวิชาที่ทำให้เรารู้จักบทบัญญัติในเรื่องของการปฏิบัติเราจะละหมาดอย่างไรละหมาดกี่รอกะอัตจ่ายซะกาตอย่างไรนะจะถือศีลอดอย่างไรจะไปทำฮัจญ์อย่างไรมีรูปแบบวิธีการขั้นตอนอย่างไรอาบน้ำละหมาดอย่างไรยังไงที่ทำให้เสียน้ำละหมาด <coughs> นะครับจะทำอากีกอฮ์ให้กับเด็กทำอย่างไรนะดอกเบี้ยกินได้ไหมบัตรเครดิตทำได้หรือเปล่าประกันรถยนต์ประกันภัยต่างๆทำได้หรือไม่โต๊ะจงโต๊ะจีนนะสารพัดต่างๆที่เกี่ยวกับเรื่องของ เขาเรียกว่าหลักนิติบัญญัติในด้านของการศาสนาผัวจะหย่ากับเมียจะแยกทางกับเมียไม่จ่ายนะฟกอเมียภรรยาต่างๆเหล่านี้ ล้วนแล้วแต่เป็น บทบัญญัติที่เกี่ยวกับการปฏิบัติเขาเรียกว่าวิชาฟิกนั่นเองใช่ไหมฮะอันนี้ก็คือ2ข้อที่เราได้ในวันนี้นะครับ1ก็คือลบอีกทีนึงนะครับจดไม่ทันก็สต็อปแล้วก็ย้อนดูเอานะครับไม่ยาก1ก็คือวิชาเตาฮีด นะ2ก็คือวิชาฟิกเตาฮีดคือวิชาที่ทำให้เรารู้จักเรื่องราวต่างๆที่เกี่ยวกับความเชื่อในอิสลาม <coughs> ส่วนวิชาอันนี้เตาฮีดนะส่วนวิชาฟิกคือวิชาที่ทำให้เรานั้นได้รู้จักบทบัญญัติต่างๆในเรื่องของการปฏิบัติ <coughs> ซึ่งก็ครูก็ได้อธิบายไปแล้วทั้งหมดนะครับ ส่วนในสัปดาห์ต่อไปนะเดี๋ยวเราก็จะได้มาเรียนกันต่อเห็นไหมครับว่าการเรียนภาษาอาหรับเนี่ยเราสำหรับปีหนึ่งเนี่ย เราจะค่อยๆไปเห็นไหมใช้เวลาเกือบ20นาทีเนี่ยเราเรียนกันได้แค่4บรรทัดเอง นะฉะนั้นในบรรทัดต่อๆไปที่เราจะเรียนเนี่ยก็อาจจะใช้เวลาพอๆกันนะครับในครั้งต่อไปเราก็จะเรียนในส่วนของที่เหลือนะครับให้มันจบ ในส่วนนี้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอให้นักเรียนนั้นได้กลับไปทบทวนได้จดบันทึก นะครับตัวบททั้งหมดนะทั้ง8บรรทัดเลยแล้วก็อธิบายความหมายให้ตัวเองเข้าใจ ทำใส่ในสมุดของตัวเองนะครับเก็บเอาไว้แล้วเดี๋ยววันที่เราเปิดเรียนกันได้มาเจอกันเราจะมาส่ง พร้อมๆกันนะครับจะมีคะแนนสมุดให้ด้วยนะสำหรับวันนี้ก็คงใช้เวลาเพียงเท่านี้นะครับ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์